เยียวยาเกษตรกรถึงแค่กลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางธนาคาร ธกส จะทำการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนที่เหลืออย่างแน่นอน ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่อง เอช อาร์ Channel ขอทำการเล่าข่าว อัปเดตสำหรับข่าวการรับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงิน จะได้รับเงินครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แค่กลางเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้น และทางธนาคาร ธกส จะหยุดการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรวันไหน มีคำตอบในคลิป ก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิปกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทางช่อง เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งกด Subscribe ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง เอช อาร์ Channel ก่อนใคร และที่สำคัญเลยนะครับ ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุงในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดข่าวเพิ่มเติม เฉลยการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรอบสุดท้าย ไม่เกิน สิบห้า กรกฎาคม ขณะที่สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานว่านายสมเกียรติ กิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือน ตามฐานข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีเกษตรกรผ่านเกณฑ์รับเงิน เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คน ล่าสุดการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกร สอง เดือน รวมเงินเป็นจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดห้า ล้านบาท โดยมีเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาแล้วจำนวน เจ็ดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน ส่วนอีกจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน เป็นเกษตรกรที่มีเลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง หรือมีเลขที่บัญชีที่มีปัญหายังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ ที่ผ่านมาการเบิกจ่ายวงเงินจากสำนักบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน ไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใด รวมทั้งทางธนาคารยังสามารถจ่ายเงินโอนเงินได้วันละ หนึ่งล้านคน ตามที่ผมเคยได้เล่าคลิปที่ผ่านมากันนะครับ โดยการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทั้งหมด ตั้งแต่ที่ สิบห้า กรกฎาคม ครบทุกคน คาดว่าเสร็จก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แน่นอน สำหรับเกษตรกรที่มีเลขที่บัญชีมีปัญหาไม่ถูกต้องรีบไปแก้ไขด่วนเลยนะครับ แก้ไขบัญชีของท่านด่วนเลยนะครับ หากแก้ไขเสร็จ ธนาคารจะทำการโอนเงินให้ท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามสาระน่ารู้ทางช่อง เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง เอช อาร์ Channel หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมกันนะครับ อย่างไรนะครับ หากท่านกดติดตาม Subscribe ที่มีรูปกระดิ่ง ท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวสาร สาระน่ารู้อะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ